ไปดีทุกคนเนาะเดี๋ยวเมื่อนี้าพาทุกคนมายามกลับเนาะยามกลับดักเฮาใส่มือสวยนี่เนาะมือสวยนี่แต่ว่าบ่ได้ท่ายเนาะมือสวยนี่เดี๋ยวเฮาพาทุกคนมายามเลยเนาะเดี๋ยวนี้เจ็ดโมงเนาะเจ็ดโมงแรงห้ากะมืดเนาะหักกะมืดบ่ว้ว่วหนูมันจะออกดิหรือบอ่เนาะบ่ท่านออกบอนอ่นี่กลับเฮาอยู่ี่ลหลังนึง i'll say you tell me that tìm Mà vương vàng nị Vương vàng nị nó hiến mòn nụ Nụ thứ Nụ nhọc mà Nụ phục bố Tôi nhai vô đây nụ, nụ. Đây mà leo kèm mình Giàm cặp cướp mượt nó bố Tôi nhai Ừ ตัววักใหญ่เลยตัวนี้ยามกลับจนมาจีบุดแล้วนาะหฮักหเห็นตัวเดียวนี่แหล่ะทึงนะ้งเดี๋ยวปุดเอาก่อนเนาะเดี๋ยวใสป่ปะไว้ไหมสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้เอาพาทุกคนมายามกลับเมื่อคืนนี้เฮาพามายามได้หนูตัวเดียวเนาะได้หนูฟุกตัวหนึ่งเดี๋ยวมาเวิรงเสานีนว่าจได้บ่ เอาแล้วล่างเล็กกับหลันรูดบูไดมีมขึ้นมยายามบูดันบูดันนะตัวหลันละางบูได ล่างนี่คือจีบได้ยนั่นคือหมดตอมบักหลายๆล่าหมดตอมบักมันเลยอ้าวกลับหายเอาแล้วบ้านนี้ใส่แล้วบ้านนี้กลับอ่อนๆหนึ่งใบบุ้ยอันมัดอีบุ้ยเสือกมัดได้ไปทางใดน้อบ้านนี้อ้อมลากเขาในหุ่งเลยเห็นกลับอยู่

khô một rồi bỏ hoa một cắt này tèm nâng lại cắp xàm làng dàn xàm làng để nâng lại <cười> <cười> mừng làm thịt Bỏ ở đây xây dựng này ổ lê ổ lăng nghị cả thứ ạ thứ ạ ổ ừ. ổ thượng hàng nhưng một tài thượng hàng nằm nhỉ nổ nội được tổ nhiệm bộ hình nổ phục này. nổ na nó ở kia thì sợ ông tèm lạ thang nổ phục nhận để xây thượng nổ na xây ส่งนุ้หหลังบลนหรี่หลังนี่ใส่ปากควยบ,บ,บ่คับคับเป็นบุหร xanh cũng ít lại được cầm lần mà vâng hao say xàm xì làng vô nó cặp lần một lưỡi อุ้ยถือเถอะเถอะอู้นุ่อฟุกนุ่มฟุกตัวนึงกับลานสองลางมันเทศลานสองลางเอาใส่สามลางแต่ว่ากับห็นแต่สองเดี๋ยวก็เอา,เอานุ่มฟุกตัวนี้ก่อนยังแห้งอยู่ยันุ่มต,ตายใส่ง่งายๆใส่อันเดียวเลยเนาะ,นนะดีนะดินแห้งแท้ ู่ไปใส่หลังหนึ่งกว่าเอาใสายย่ยูนีเนาะเอาใสายย่ยูนีหลังหนึ่งนี่หลังหนึ่งแล้วก็อยู่นีหลังหนึ่งแต่ว่าบูเห็นไหมหลังหนึ่งหายอ oh. ้อมเอามาพี่อู้ห oh. ลุดเลยน้ำมาไกลๆพี่นะมโมมีอันหมัดเลยนะ เสียดายเนาะยลุดไปซองล่างแล้วนี่คือเก่าอยู่คืนล่างนี่แล้วได้ตัวหนึ่งล่างยู่นี่สาวนี่กโบ้ทึกเอาเ่ายางไก่กับล่างนี่อหลันบดเต๋ ถืออะาดมันเ h ็ดจังไดกคือมันนีพอตันงามั่นถึงไหมอืมอ้รวมมันนีไปเลยพี่เซย,ยุหิมันคือคุณมันนีเพียโอ้เสียดาย <c oughs> สามลางลันบดไอเสียดายเนาะ เดี๋ใส่ใส่มันทิมปล่านเดี๋ยวมนามาใส่ใหมหอยคุยนแล้วอันขอตัว พอดหากินบ่เมืองมันกัดอยู่ในมุนมัดมนามาใสโนโน <c oughs> อ่อีกยังไม่นูอยู่ปวื กับเรายังเหลือแต่สองล่างออล่างหนึ่งเนาะล่างนี่กับบุถืก้วอีกล่างหนึ่งอยู่ทางนั้นเนาะเบิ่งล่างสุดท้ายแล้วเห็นแล้วบาา่ได้เนาะนี่ฮะโอ้บุอน,นี้ได้หนูจับโตหนูฟุกซองโตเสาเนี้เนาะหนูฟุกซองโตแล้วก็หนูหน้าตเติ้งเป็นสามโตเนาะโอ้ก,กับลันสามล่างวัดพรับบ่ได้เหลุด โนยังแหงเขามัดทง่งาะเบมึงบ่ได้นี่กัดเามึงมันกัดขวานใหม่หมุนเบิดโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบสำนี้เนาะแล้วคลิปนายยิพาทุกคนไปใส่กับทางเฮาใส่มือกอนห็นอีกเนาะอีกสองสามมือค่อยไปเนาะปล่อยให้มันกินก่อนมันยังกินมันตนอยู่ส่วนมันตนนะบอกหลเดี๋ยวมานาะพาทุกคนไปใส่อีกเนาะ